เพื่อนๆคนไหนที่บ้านยังติดเหล็กดัดอยู่บ้างครับ มีคำถามครับว่าเหล็กดัดเนี่ยติดในบ้านหรือว่าติดนอกบ้านดี เดี๋ยววันนี้พี่มาชวนคุยครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเร็วๆนะครับ ถ้าเอาเรื่องของการใช้งานส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่มองว่าการติดข้างในครับยังไงมันตอบโจทย์กว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ หมายความว่าในกรณีที่คนจะงัดแงะเข้ามาเนี่ยถ้าอยู่ด้านในเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะถอดออกได้ง่ายนะครับ หรือว่าแม้แต่ในบ้านเองนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่มีอุบัติเหตุหรือว่ามีไฟไหม้ต่างๆเนี่ยการที่เราจะถอดเหล็กดัดด้านในแล้วหนีออกไปเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าสำหรับคนที่เลือกความสวยงามนะครับหรือว่าความง่ายต่อการบำรุงรักษาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการติดเหล็กดัดข้างนอกเนี่ยมันดีกว่านะครับเพราะว่าแน่นอนครับความสวยงามครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหล็กดัดมันมาอยู่ด้านในเนี่ยเวลาเรามองมันก็อาจจะรบกวนตานิดหน่อยนะครับแล้วก็เวลาการทำความสะอาดหน้าต่างต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าตัวเหล็กดัดมันอยู่ด้านในเนี่ยมันก็อาจจะทำความสะอาดยาก เพราะฉะนั้นก็ไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ แล้วก็เอาให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วกันนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่อยากให้ทุกคนพิจารณาก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ว่าในกรณีที่เกิดมันมีอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดด้านนอกนะครับที่มันมีช่อง service ต่างๆเนี่ยเราสามารถจะหนีออกไปได้โดยง่ายจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าแม้แต่การติดด้านในก็ตามนะครับ พวกสกรูต่างๆเนี่ยเราสามารถจะไขได้โดยง่ายหรือเปล่า อุปกรณ์ควรจะเตรียมไว้ให้พร้อม ถ้าชอบความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ